สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Love Novel Channel by Nuch และโลดแล่นไปกับโลกแห่งจินตนาการ สนุกสนานเพลิดเพลินไปกับนิยายรักโรแมนติกเรื่อง บุษราคัมแห่งรัก EP 11 มาฟังกันนะคะว่าไอวลินจะมีปฏิกิริยาอย่างไร หลังจากได้ยินคำเตือนจากปากของเป้ ไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ เมื่อไอวลินกลับมาถึงห้องพัก เธอได้ชักชวนเป้ให้เข้าไปในห้องพักส่วนตัวของเธอ เพื่อดูของที่เธอเลือกซื้อมา ก่อนจะถามคนใกล้ชิดว่า ชอบนาฬิกาและกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อดังที่เธอเลือกซื้อมาให้หรือไม่ ชอบสิ เพียงแต่ว่า เป้พูดทิ้งค้างไว้เพียงเท่านั้นทำให้ไอวลินรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันที ชอบ แล้วทำไมถึงทำหน้าแบบนั้น เพราะพี่คิดว่าวันนี้น้องไอซ์ทำตัวไม่น่ารัก ปกติน้องไอซ์จะไม่เคยเป็นคนเห็นแก่ได้ แต่วันนี้น้องไอซ์จงใจที่จะเลือกซื้อแต่ของหรูหราราคาแพงมากมาย เพียงเพราะความสะใจที่ได้แกล้งคุณคามิน ไอวลินหน้าหงิกที่โดนเป้ตำหนิตรงๆ พี่เป้จะคิดมากทำไมในเมื่อคนจ่ายเงินก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลย อีกอย่างเงินเล็กน้อยที่เขาจ่ายให้เราในวันนี้ ไม่ทำให้เขากระเทือนหรอก ก็พี่เป้เป็นคนบอกไอซ์เองไม่ใช่หรอว่า คามินเขาเป็นมหาเศรษฐี มีเงินทองมากมาย ถึงอย่างนั้นก็เถอะ แต่พี่ก็รู้สึกว่าน้องไอซ์ทำไม่ถูกอยู่ดี พี่เป้ตำหนิไอซ์เหรอ เพราะพี่รักน้องไอซ์จึงได้เตือน น้องไอซ์ไม่รู้สึกกังวลบ้างเลยเหรอ กังวลเรื่องอะไร ก็กังวลว่าคุณคามินอาจจะต้องการสิ่งตอบแทน ถ้าหมายถึงเงินแล้วก็ ไอซ์คืนให้เขาก็ได้ พี่เป้ไม่ต้องกังวล ไอซ์มีปัญญาจ่ายคืนเขาได้อยู่แล้ว พี่เกรงว่ามันจะไม่ใช่เรื่องเงิน น้องไอซ์ไม่รู้จริงๆ หรือว่าแกล้งไม่รู้กันแน่ ว่าคุณคามินต้องการอะไรจากน้องไอซ์ พี่เป้กลัวว่าเขาต้องการตัวไอซ์เป็นการแลกเปลี่ยนใช่ไหม ไอวลินถามตรงประเด็น เป้ใช้ความเงียบแทนคำตอบ นี่พี่เป้คิดว่าไอซ์จะยอมให้เขาทำอะไรก็ได้ตามใจเขาอย่างนั้นเหรอ คนอย่างไอวลินไม่ยอมตกเป็นของใครง่ายๆหรอก ยกเว้นเสียแต่ว่าไอซ์จะยินยอม นี่แหละที่พี่กังวล เพราะคุณคามินเป็นผู้ชายที่มีหลายๆอย่างที่ผู้หญิงทุกคนต้องการ ที่สำคัญ เขามีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม น้องไอซ์จะมั่นใจได้ยังไงว่าน้องไอซ์จะไม่ตกหลุมรักเขา ไม่มีทาง อย่างน้อยก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ ไอซ์เคยบอกพี่เป้แล้วไง ว่าไอซ์จะอยู่ที่นี่เพื่อสืบหาอะไรบางอย่าง เมื่อไหร่ก็ตามที่ไอซ์ได้ในสิ่งที่ไอซ์ต้องการ ไอซ์ก็จะไปจากที่นี่ทันที ถึงตอนนั้นไม่ว่าคามินหรือใครก็ห้ามไอซ์ไม่ได้อยู่ดี เป้ถอนหายใจออกมาอย่างแรง พี่เป้ไม่ต้องกังวลไปหรอก เชื่อไอซ์สิ ไอซ์มีวิธีเอาตัวรอดได้แน่ พี่เป้กังวลแต่เรื่องงานของไอซ์ก็พอ หมายความว่าคุณคามินยอมให้น้องไอซ์กลับไปทำงานตามเดิมแล้วใช่ไหม เป้ถามด้วยความประหลาดใจ เพราะเหตุใดคามินจึงยินยอมให้ไอวลินกลับไปทำงานที่เธอรักอีกครั้ง ใช่แล้วพี่เป้ พี่เริ่มรับงานให้ไอซ์ได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นงานที่เมืองไทย อย่าเพิ่งไปตอบตกลง เพราะคามินเขามีเงื่อนไขว่า ถ้าเราจะรับงานที่เมืองไทย ไอซ์จะต้องได้รับความยินยอมจากเขาก่อน นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร เมื่อพูดถึงการทำงานทำให้เป้รู้สึกกระตือรือร้น เพราะงานหมายถึงเงินค่าตอบแทนที่เขาและเธอจะได้รับ และทันทีที่คามินให้คนของเขานำเครื่องมือสื่อสารที่จะใช้ในการติดต่องานทั้งหมด รวมถึงโทรศัพท์มือถือรุ่นล่าสุด มาให้ไอวลินและเป้คนละ2เครื่อง เป้จึงลงมือติดต่อและชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องที่เขาและไอวลินไม่สามารถไปทำงานในช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ตามที่ตกลงกันไว้แต่แรก กว่าจะทำความเข้าใจกับพวกเขาได้ก็เล่นเอาเหนื่อย ยังดีที่พวกเขายอมเข้าใจ และให้โอกาสแก่เขาและไอวลินอีกครั้ง ในขณะที่เป้กำลังพูดคุยและเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องงานอยู่นั้น ไอวลินได้โทรศัพท์ไปหาอัศนัย เพื่อแจ้งให้เขาทราบว่าในระยะนี้ เธอจะต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศสักพัก และอาจจะไม่ได้กลับไปที่เมืองไทย ทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกในการทำงาน แต่เธอได้บอกกับพี่ชายว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเธอดูแลตัวเองได้ และก็ไม่ได้ทำงานเพียงลำพัง แต่จะมีเป้ติดตามไปด้วยทุกครั้ง อัศนัยไม่ได้ซักถามอะไร เขาเพียงแต่เตือนให้น้องสาวระมัดระวังตัว และดูแลตัวเองให้ดี คุยกันอยู่สักพักก็วางสายไป2 วันต่อมา เป้บอกกับไอวลินว่างานแรกที่เธอจะต้องทำคือการเดินแบบในงานแฟชั่นวีคที่ปารีส ซึ่งจะมีขึ้นในอีก10 วันข้างหน้า จากนั้นก็มีงานถ่ายแบบเสื้อผ้าแบรนด์ดังที่ลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา ปัญหาก็คือเราจะทำพาสปอร์ตและวีซ่าทันกำหนดเวลาหรือไม่ เรื่องนี้ไอซ์จะให้คามินจัดการให้พวกเรา คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหา ในขณะนั้นเองที่คามินเดินเข้ามาภายในห้องพักของไอวลิน เขาบอกกับเธอว่าเขามีอะไรบางอย่างจะให้เธอดู และบอกให้เธอและเป้เดินตามเข้าไปยังห้องอีกห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องชุดสุดหรู ที่ถูกจัดตกแต่งอย่างลงตัวด้วยเฟอร์นิเจอร์นำเข้าทุกชิ้น ไม่ต้องถามก็รู้ว่าราคาของมันคงจะแพงมากมหาศาลแค่ไหน คุณพาฉันมาที่นี่ทำไม คามินไม่ได้ตอบคำถามนั้น แต่เลือกที่จะย้อนถามเธอกลับไป คุณชอบไหม ชอบหรือไม่ชอบ สำคัญยังไง สำคัญสิ เพราะห้องนี้ผมสั่งให้เขาทำเพื่อคุณโดยเฉพาะ ทำไมต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก ในเมื่อห้องที่ฉันพักตอนนี้ก็ดีอยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าห้องนี้ดีกว่า และคุณน่าจะชอบ เมื่อคามินเห็นว่าไอวลินกำลังจะปฏิเสธ เขาก็รีบพูดแย้งว่า อย่าเพิ่งปฏิเสธความหวังดีของผม คุณควรจะลองเดินดูให้รอบๆก่อน ถ้าดูแล้วคุณไม่ชอบ ผมจะไม่บังคับจิตใจคุณ ตามผมมา ผมจะพาคุณไปดูอีกห้องหนึ่ง ผมมั่นใจว่าคุณต้องชอบ คามินฉุดมือไอวลินให้เดินตามเข้าไปยังห้องที่เขาต้องการจะนำเสนอโดยมีเป้เดินตามหลังไปด้วย ฉันเดินเองได้คุณไม่จำเป็นต้องมาจูงมือฉันหญิงสาวโวยวายใส่คามินเพราะเขามักจะชอบฉวยโอกาสจับมือถือแขนเธอโดยที่เธอไม่ยินยอมอยู่เสมอ เมื่อเดินเข้าไปในห้องดังกล่าวก็ทำให้ไอวลินและเป้มองอย่างตื่นตะลึงกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวที่ค่อนข้างใหญ่และเต็มไปด้วยเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับซึ่งถูกจัดแยกประเภทตามหมวดหมู่ไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ไอวลินเดินตรงไปดูเสื้อผ้านานาชนิดที่ล้วนแล้วแต่เป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมชื่อดังที่เธอชื่นชอบซึ่งมีทั้งชุดทำงานชุดลำลองชุดราตรีสั้นและยาวชุดกีฬาและสูทโดยไล่สีจากสีอ่อนไปยังสีเข้มรวมไปถึงน้ำหอมครีมบำรุงผิวและเครื่องสำอางยี่ห้อดังมากมาย ไอวลินเดินตรงไปดูเสื้อผ้าและสิ่งของต่างๆเหล่านั้นด้วยนัยน์ตาเป็นประกายก่อนที่จะถามของพวกนี้เป็นของใคร ผมให้คนจัดเตรียมสิ่งเหล่านี้มาให้คุณโดยเฉพาะเลยนะ ผมคิดว่าคุณจำเป็นต้องใช้ ของพวกนี้เป็นของฉันทั้งหมดเลยเหรอ ใช่คุณชอบไหมหวังว่าจะถูกใจคุณนะถูกใจสิไอวลินตอบคามินดวงตาของเธอทอประกายแวววาวระยิบระยับราวกับดวงดาวบนฟากฟ้า ไอวลินเดินมาหยุดยืนอยู่ที่เสื้อผ้าสีสันค่อนข้างสดใส แต่เนื้อผ้าบางเบาอ่อนนุ่มเพื่อความพลิ้วไหวงดงามในยามเคลื่อนไหวดูแล้วเหมือนชุดประจำชาติของผู้หญิงอัลบาเนียที่เธอเคยสวมใส่ ผมให้คนของผมจัดเตรียมชุดแต่งกายของผู้หญิงอัลบาเนียมาให้คุณด้วย เผื่อว่าคุณอาจจะต้องใช้มันในบางโอกาส ตกลงคุณจะย้ายมาอยู่ที่ห้องชุดนี้ไหมหรือว่าอยากจะอยู่ห้องเดิม ย้ายก็ได้ แต่พี่เป้ก็จะต้องย้ายมาอยู่ใกล้ฉันด้วยนะ ผมให้เขาจัดเตรียมห้องสำหรับคนสนิทของคุณไว้ให้แล้วอยู่ตรงข้ามกับห้องของคุณนี่เองผมจะสั่งให้คนไปขนย้ายเสื้อผ้าและของใช้จำเป็นของคุณมาไว้ที่นี่ คามินสั่งคนของเขาให้รีบไปดำเนินการย้ายทุกสิ่งทุกอย่างของหญิงสาวมาไว้ที่ห้องนี้ เป้ขอตัวไปจัดแจงดูแลเรื่องการขนย้ายด้วยตัวเองซึ่งคามินก็ไม่ได้คัดค้านอะไร ชายหนุ่มพาหญิงสาวสำรวจไปรอบๆบริเวณห้องชุด ที่เขาสั่งเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดเพื่อเธอโดยเฉพาะ ไอวลินใช้จังหวะนี้พูดกับเขาเกี่ยวกับงานของเธอและขอให้เขาช่วยจัดการเรื่องพาสปอร์ตและวีซ่าให้เธอและผู้จัดการส่วนตัวของเธอคามินรับปากจะจัดทำทุกอย่างให้เธอเองรวมถึงร่วมเดินทางไปปารีสพร้อมกับเธอด้วยเครื่องบินส่วนตัวของเขาไอวลินทำตาโตเมื่อได้ยินคำว่าเครื่องบินส่วนตัว คามินสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับวันเดินทางของเธอเขารับปากจะดูแลเรื่องการเดินทางและที่พักสุดหรูให้เธอและคนสนิทของเธอก่อนจะยื่นบัตรเครดิตที่ไม่จำกัดวงเงินให้ไอวลินผมให้คุณไว้สำหรับใช้จ่ายมันไม่จำกัดวงเงินคุณสามารถใช้มันได้ตามที่คุณต้องการไอวลินลังเลที่จะยื่นมือออกไปรับสิ่งที่เขาส่งให้ แต่สุดท้ายเธอก็รับมันไว้เพราะคิดแล้วว่าเธออาจจะจำเป็นต้องใช้มัน ขอบคุณ คามินยิ้มให้ไอวลินด้วยรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ก่อนจะขอตัวไปดำเนินการทุกอย่างตามที่เธอร้องขอ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทั้งคู่ก็มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง ถึงแม้ว่าในแต่ละครั้งจะมีผู้ติดตามไปด้วยก็ตาม ความสนิทสนมของเขาและเธอทำให้ผู้ที่ได้พบเห็นเข้าใจว่าพวกเขาเป็นคู่รักกัน ใครหลายคนอาจจะไม่คุ้นหน้าไอวลิน แต่ไม่มีใครไม่รู้จักทายาทเพียงหนึ่งเดียวของตระกูลอาซิส ที่จัดได้ว่าเป็นตระกูลที่มั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สินเงินทองที่ใช้ทั้งชาติก็ไม่หมด ทุกคนต่างก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าตระกูลอาซิสเป็นตระกูลที่ร่ำรวยมาก เพราะเป็นเจ้าของธุรกิจบ่อน้ำมันที่ใหญ่ที่สุด รวมถึงเป็นเจ้าของเหมืองแร่ทองคำ ตระกูลนี้จึงมีบทบาทสำคัญทางเศรษฐกิจการเงินในภูมิภาคนี้ ไม่ใช่เฉพาะในประเทศสาธารณรัฐอัลบาเนียนี้เท่านั้น แม้แต่ทั่วโลกก็ยังต้องเกรงใจเขา คามินต่างเป็นที่หมายปองของสาวๆ เพราะเขาเป็นคนที่เพียบพร้อมไปด้วยรูปสมบัติและคุณสมบัติ แต่เขาก็ไม่เคยสนใจใครเป็นพิเศษ เวลาที่เขาคบหากับใครก็มักจะคบกันได้ไม่นาน ผู้หญิงส่วนใหญ่รู้ดีว่าเขาเป็นผู้ชายเจ้าชู้ และเป็นเพย์บอยเจ้าเสน่ห์ แต่ถึงกระนั้นก็ยังอยากขึ้นชื่อว่าได้เป็นผู้หญิงของเขาสักครั้ง การที่ไอวลินสนิทสนมกับผู้ชายจนถึงขั้นจับมือถือแขนกันนั้น คงจะไม่เป็นจุดสนใจ หรือเป็นที่จับตามอง ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่คามิน ผู้ชายซึ่งคนส่วนใหญ่รู้จักเป็นอย่างดี แต่เมื่อผู้ชายคนนั้นคือคามิน ไอวลินจึงถูกจับตามอง หลายคนเข้าใจว่าเธอคือคู่ควงคนใหม่ของชายหนุ่ม ยิ่งคามินให้ความใกล้ชิดสนิทสนมกับไอวลิน จนถึงขั้นจับมือถือแขน โอบเอวหรือโอบไหล่บอบบางของไอวลิน ก็ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจในตัวเธอ บ้างก็มองเธอด้วยความอิจฉา บ้างก็มองด้วยความอยากรู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน และหลายคนก็พอจะจำเธอได้ว่าเธอคือนางแบบอินเตอร์ที่มาเดินแบบที่อัลบาฮาเมื่อไม่นานมานี้ เนื่องจากคามินเป็นคนที่มีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นจึงมีคนจ้องที่จะทำข่าวของเขา โดยเฉพาะข่าวเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวยิ่งชอบนัก และในครั้งนี้คู่ควงคนใหม่ของคามินก็มีดีกรีเป็นถึงนางแบบอินเตอร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ข่าวของพวกเขาและเธอจึงขายได้ นักข่าวหลายสำนักพิมพ์ ไม่เว้นแม้แต่นักข่าวต่างประเทศ ต่างก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้ โดยที่เจ้าตัวและไอวลินไม่ได้ระแคะระคายอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย การที่ไอวลินสนิทสนมกับผู้ชายจนถึงขั้นจับมือถือแขนกันนั้น คงจะไม่เป็นจุดสนใจ หรือเป็นที่จับตามอง ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่คามิน ผู้ชายซึ่งคนส่วนใหญ่รู้จักเป็นอย่างดี แต่เมื่อผู้ชายคนนั้นคือคามิน ไอวลินจึงถูกจับตามอง หลายคนเข้าใจว่าเธอคือคู่ควงคนใหม่ของชายหนุ่ม ยิ่งคามินให้ความใกล้ชิดสนิทสนมกับไอวลิน จนถึงขั้นจับมือถือแขน โอบเอวหรือโอบไหล่บอบบางของไอวลิน ก็ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจในตัวเธอ บ้างก็มองเธอด้วยความอิจฉา บ้างก็มองด้วยความอยากรู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน และหลายคนก็พอจะจำเธอได้ ว่าเธอคือนางแบบอินเตอร์ที่มาเดินแบบที่อัลบาฮาเมื่อไม่นานมานี้ เนื่องจากคามินเป็นคนที่มีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นจึงมีคนจ้องที่จะทำข่าวของเขา โดยเฉพาะข่าวเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวยิ่งชอบนัก และในครั้งนี้ คู่ควงคนใหม่ของคามินก็มีดีกรีเป็นถึงนางแบบอินเตอร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ข่าวของพวกเขาและเธอจึงขายได้ นักข่าวหลายสำนักพิมพ์ ไม่เว้นแม้แต่นักข่าวต่างประเทศ ต่างก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้ โดยที่เจ้าตัวและไอวาลินไม่ได้ระแคะระคายอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย ก็ได้รับคำตอบกันไปแล้วนะคะกับ EP นี้ ส่วน EP หน้ามาลุ้นกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ไอวาลินมีข่าวในแง่ลบว่าเธอตกเป็นคู่ควงคนใหม่ของคามิน เธอจะมีปฏิกิริยาเช่นไร เมื่อรู้ว่าตนเองนั้นตกเป็นขี้ปากชาวบ้านในเรื่องรักๆใคร่ๆกับเพย์บอยหนุ่มเบื่อง่าย อย่างคามินอาซิส หาคำตอบเหล่านี้ได้ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ